น้องแต้มเล่นค่ะ น้องแต้มเล่นเลยน้องแต้มเล่น พี่ตัวเล็ก พี่ตัวเล็กไม่เอาลูกน้องจะเล่นตุ๊กตา พี่ตัวเล็ก ขึ้นไปนอน ให้น้องเล่นตุ๊กตาลูก น้องแต้มบุญเล่นตุ๊กตาเลยลูกเล่นมาหาแม่มาแต้มบุญมาหาแม่มา แม่ไม่เรียกพี่ตัวเล็กนะคะ แม่เรียกพี่น้องแต้มบุญค่ะ พี่ตัวเล็กขึ้นไปนอนได้แล้วค่ะ ได้เวลานอนของหนูแล้ว ตัวเล็กไม่ยุ่งกับน้องค่ะน้องจะเล่นตุ๊กตา เกเรน้องอ่ะเห็นน้องเล่นตุ๊กตาไม่ได้เลย น้องเกเรน้อง พี่เต้ยไปนอนไปลูกป่ะขึ้นไปนอนป่ะ ไปเอาหมอนล่วงแล้วนั่นน่ะ ไปหยิบหมอนเร็วหยิบหมอนก่อน ไปหยิบหมอนเอง แม่ไม่หยิบให้นะคะ ขึ้นไปหยิบหมอนเองค่ะ ดึงหมอนมาลูกไปดึงหมอนมา เร็วดึงหมอนมาเองเร็ว พี่เล็กทำได้แม่เห็นพี่เล็กทำหลายรอบแล้วไปดึงหมอนมาเร็ว ไปดึงหมอนมาเองเร็ว จะนอนก็ไปดึงหมอนมาเร็ว เก่งพี่ตัวเล็กเก่งแม่รู้พี่ตัวเล็กคนเก่ง ตัวเล็กทำได้ใช่ไหมคะ ไปดึงหมอนมาดึงหมอนมาเร็ว เร็ว จะนอนก็ไปดึงหมอนมา ดึงหมอนขึ้นมานอนเร็ว ไปเร็วเร็วเดี๋ยวน้องเล่นนะเดี๋ยวน้องเล่นหมอนนะ เดี๋ยวน้องมาเล่นหมอนนะถ้าพี่ตัวเล็กไม่เอาหมอนขึ้นมา เร็ว เอาหมอนขึ้นมา เอาหมอนขึ้นมาเร็วแม่ไม่ดึงให้นะ หนูดึงเองนะ หนูดึงหมอนเอง เอาเร็ว เอาเท้าดึงขึ้นมา เท้าดึงหมอนขึ้นมาเร็ว เร็วเดี๋ยวน้องเล่นหมอน น้องเอาหมอนไปนะ เร็วพี่ตัวเล็กดึงหมอนขึ้นเอง เร็วสิ พี่ตัวเล็กทำได้ แม่หนูทำหลายรอบแล้วอะ วันนี้ดื้อวันนี้ไม่งองแงไม่ยอมดึงหมอนขึ้นมา วันนี้ก็ไม่ต้องนอนนะไม่ต้องนอนกับหมอนะนอนบนเบาะไปแทนนะ ไม่ยอมดึงหมอนขึ้นมา
พี่ตัวเล็กเอาหมอนขึ้นมาเลยลูก ดึงหมอนขึ้นมา ดึงขึ้นมา เก่งมากลูกเก่งมากโอ้พี่ตัวเล็กเก่ง พี่ตัวเล็กทำเองได้ไม่ต้องให้แม่ทำให้นะนอนเลยลูกดึกแล้วนอนเลย นอนเลยนะคะคนสวยของแม่ เก่งมากลูก